อืมข่าววันนี้นี่มันน่าสนใจจริงเฮ้ยไอ้ไอ้นี่นะคุณคุณ อืม จะแดกแล้วนะกูปัดแม่ง แม่เขาทำหนูไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่ อืม วันนี้อากาศดีจริงๆอ่ะอืมเหยียบรถซะหน่อยรถใครก็ไม่สนอ่ะ อืมโอ้โหกูเหยียบแม่งกูไม่สนอ่ะ รถใครรถไม่ใช่รถพ่อรถแม่กู อืมบ้านนี้น่าเข้าจริงอ่ะ จะเอ้ยไปเข้ามาพ่อง มึงขวางเออมึงตายตายใครขวางมึงตายสัตว์เนี่ยตายซะไอ้ห่าล่ะ ตายตายมึงเข้ามามึงจบ อืมอะไรอืม อืมฟินก๊อกก๊อกเออกูตายแป๊บเออ เจ้ยโอ้โหกู เฮ้ยมึงทำอะไรของมึงเออกูไม่ชอบไม่ฟันแหลกไหม ยิงอุ้ยอย่าทำอะไรเลยครับเออ ฉันชื่อดันสเต้ บึก บอกเขาได้เลยว่าฉันไม่เย็น Devil May Cry ห้า